โค้ชอั๋นครับอ่าพูดถึงเกมนี้หน่อยครับ
ก็เกมนี้ก็ก็ถือว่าเสียดายนะครับเราเราเล่นกันได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรับเกมรุกแล้วก็เราสร้างโอกาสที่ จะจบสกอร์ได้ได้หลายๆครั้งนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายมันมันไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยน จากโอกาสเป็นสกอร์ได้นะครับ เออก็ก็เสียดายครับก็ก็น้องๆทุกคนก็ก็เล่นตามแท็กติกแล้วก็พยายามเต็มที่แล้ว
เอ่อมองข้อผิดพลาดยังไงบ้างครับในเกมนี้
จริงๆแล้วข้อผิดพลาดมันก็มีมันก็มีนิดๆหน่อยๆมันก็ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรมากเราก็ต้องกลับไปปรับนะครับแล้วก็ มุ่งมั่นในเกมหน้าที่ที่เราจะต้องออกไปเยือนสมุทรปราการครับ
ในส่วนของการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับพี่อั๋นมีการได้ปรับแท็กติกยังไงบ้างไหมครับ
ก็จริงๆแล้วเราเราก็เปลี่ยนตามตำแหน่งนะครับแล้วก็ เราต้องการสามแต้มเราก็จะเน้นในเรื่องของของผู้เล่นที่ที่เล่นในเกมรุกมากมากยิ่งขึ้นเพราะเพราะเพราะว่าเราไม่ไม่ได้พอใจกับกับผลเสมอเราต้องการที่เอาสามแต้ม
กับเรื่องสภาพร่างกายครับผ่านมา นาทีแล้วครับพี่อั๋น
ก็ ยังมี นักเตะสองสามคนนะครับที่ที่สภาพร่างกายก็ก็ยังไม่ถึงกับ ฟิตเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะครับก็ ก็ ตรงนี้มันก็เหมือนว่าข้อผิดพลาดของเราด้วยนะครับที่ที่เราต้องเอาไปแก้ไขในในในเกมหน้า
ในเกมหน้าวางเป้าหมายยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วเกม ทุกเกมนะครับทุกเกมเราเราเราก็ต้องการสามแต้ม นะครับเกมหน้าเราไปเยือนสมุทรปราการที่ฟอร์มกำลังดีแต่ว่ายังไงไปเราก็ต้องหวังหวังเอาแต้มหรือหวังหนึ่งสามแต้มเหมือนกัน
ฝากถึงแฟนยูไนเต็ดครับที่ติดตามอยู่ลุ้นเชียร์อยู่
ก็ผ่านมาสี่เกมนะครับผ่านมาสี่เกมถึงแม้ว่าเราเรายังไม่เก็บชัยชนะได้แต่ว่า รูปแบบวิธีการเล่นอะไรของเรามันก็ชัดเจนนะครับก็ต้องไปปรับในจังหวะที่ที่จบสกอร์อีกนิดหนึ่งนะครับก็ก็ฝากแฟนบอลเชียงใหม่นะครับ ก็ช่วยเชียร์ติดตามผลงานน้องๆด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดี